สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้พบกับโบจังอีกแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้โบจังสิพามาเฮ็ดดินหมักค่ะ นี่สำหรับวัตถุดิบของเรา ที่อยากเฮ็ดดินหมักก็เพราะว่าดินอยู่บ้านของของเรานี่ค่ะ มันจะเป็นดินแห้งๆ เป็นดินแบบว่าทั้งเป็นดินทราย ทั้งเป็นดินเหนียวค่ะ เวลาเฮ็ดปลูกพืชปลูกผักอิหยังกินจั่งซี้ก็สิบ่งามบ่อิหยังค่ะ ก็เลยอยากมาเฮ็ดดินหมักไว้ท่าใช้เพาะปลูกค่ะ เดี๋ยวสิเอาดินให้เบิ่งค่ะว่ามันเป็นจั่งใด นี่ค่ะ มันก็จะเป็นดินแห้งๆแบบบ่มีแร่ธาตุอิหยังเลยว่าซั้นซะค่ะ <laughs> ก็เลยสิมาเฮ็ดดินหมัก ก็คือในสูตรการเฮ็ดมื้อนี้ก็คือแบบต้องบอกไว้ก่อนเด้อค่ะว่าบ่ได้มีความรู้หรือว่า อ่า มีหลักการในการเฮ็ดอิหยังอะ ไอ้ในการเฮ็ดอิหยังแบบนี้นะคะ ก็เลยสิมาลองเฮ็ดเป็นครั้งแรกเลยค่ะว่าสิได้ผลบ่ คันผิดถูกจั่งใดก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ อ่า วิดีโอได้เลยเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามีส่วนประกอบอิหยังแหน่ค่ะ อันนี้ก็จะมีขี้ดินค่ะ อันดับแรกเลย เป็นดินแห้งๆเลยค่ะ แฮ่งรดน้ำแฮ่งแน่นค่ะ จั่งว่าปลูกหยังก็บ่งาม อันที่สองก็สิเป็นขี้งัวค่ะ ขี้งัวกับฟาง อันนี้ อั่น เอา อั่น ฟางให้งัวมันกินแหละ มันสะลงนำก็เลย อั่น บ่ได้เอาฟางมาใส่ก็เลยเอาฟางอยู่ในกับขี้งัวแหละค่ะ ผสมกัน แล้วก็อันที่สาม <coughs> ขอโทษค่ะ อันที่สามก็สิเป็นขี้เลื่อยค่ะ เป็นขี้เลื่อย ตัวนี้อยากเป็นขี้เลื่อยใหม่แหน่อยู่ แต่ว่าก็มีการเผาบ้างเล็กน้อยให้มัน อันนั้น มันก็สิเป็นดำดำแหน่จักหน่อยค่ะ อัตราส่วนก็คือใช้ขี้ดินส่วนหนึ่ง ขี้เลื่อยส่วนหนึ่ง แล้วก็ขี้งัวส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำ ตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ เอามาไว้เผื่อคุหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นกากน้ำตาลค่ะ ที่ละลายน้ำแล้ว ตัวนี้ก็สิเป็นบัวรด เพื่อที่จะเอามาใส่ อี เอ็ม ค่ะ ในการหดในการเฮ็ดดินหมักของเราค่ะ สำหรับอัตราส่วนของการผสม อี เอ็ม จั่งซี้ เขาบอกว่าสัดส่วนหัวเชื้อ อี เอ็ม ในการรดน้ำนี่ หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพันลิตร อันนี้เราบ่ใส่หลายปานนั้น ถังบัวรดเรานี่ก็สิประมาณ ประมาณสิบลิตร ก็สิใส่ประมาณฝาหนึ่งค่ะ ฝาหนึ่งหรือสองฝา บ่รู้ว่าถูก ถูกหรือผิดนะคะ คันจั่งใดก็ผู้รู้ก็มาบอกไว้แหน่ก็ดีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์คนของเราก็สิมีพลั่ว กับคาด ค่ะบัดนี้หลังจากที่เบิ่ง วัสดุอุปกรณ์ของเราในการเฮ็ดดินหมักแล้วค่ะ บัดนี้เราก็จะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ผสม ผสมสามอย่างนี่ให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็จั่งเอาน้ำมาหดเด้อค่ะ หรือว่า คุณผู้ชมสิเอาน้ำหดก่อนก็ได้ บ่ผิดบ่ถูกคือกันค่ะ ตัวนี้เราเอาวัตถุดิบเท่าที่ ในเรือนเรามีค่ะ บางคนเขาก็จะจะใช้เป็นพวกขี้แกบ เอ่อ มีเป็นขุยบักพร้าวค่ะ มาเฮ็ด มาค่ะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เฮ็ดในพื้น คุณผู้ชมสิเฮ็ดในพื้นปูนก็ได้เลยค่ะ หรือว่า จะเอาผ้า มาห่อง เอาผ้าพวกผ้ายางมาห่องแล้วก็จั่งเฮ็ดก็ได้ค่ะ เพราะว่า อยู่เรือนเรา <laughs> โอ๊ยตอนนี้ก็เมื่อยแล้ว อยู่เรือนเรามันปลวกหลายค่ะ ก็เลยแบบมันมีอั่นขี้เลื่อย เทื่อหมักหมักหมักไปแล้วย้าน ไอ้ปลวกมากินก่อนค่ะ ก็เลยเอาขึ้นมาเฮ็ดเทิงพื้นปูน เขย่าขวดก่อนใช้ หดให้ทั่วเลยเด้อค่ะ ชงอีก กากน้ำตาลค่ะ เศร้า แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม สำหรับดินหมักค่ะ ในระหว่างนี้เขาก็ สิเอาผ้าค่ะคลุมไว้ อีกเจ็ดมื้อเดี๋ยวจั่งสิมาเบิ่งค่ะว่า มันสิย่อยสลายให้เราหรือบ่แต่คันในระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ สังเกตเบิ่ง <laughs> โอ้ย ว่าคันมันแห้งกะให้รดน้ำมันนำเด้อค่ะเพราะว่าอย่าให้มันแห้งหลายย้านมันบ่ทำปฏิกิริยาหยังกันค่ะ โอ๊ยหมาก็ได้ <laughs> เศร้าหลายค่ะมันหนักขี้ดินนำค่ะแล้วก็ <coughs> สิว่าหยังอีกวะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพาคุณผู้ชมเฮ็ด ถ้าคันผิดถูกจั่งใดก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเราก็มือใหม่คือกัน <laughs> บ่เคยเฮ็ดนะคะว่าสูตรนี้มันสิได้ผลบ่ คันได้ผลอีกก็เดี๋ยวก็สิเฮ็ดแบบนี้ในสวนอื่นๆต่อไปค่ะ แต่คันบ่ได้ผลก็สิมีการปรับเปลี่ยนสูตรแล้วก็เบิ่งเก็บข้อมูลอิหยังต่างต่าง ก็ทั้งในเบิ่งของหมู่เขาเฮ็ดนำค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ